เมนูวันนี้กระเพาะปลาแซ่บๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะไม่ได้กินนานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาขายนานแล้วเนาะก็เป็นกระเพาะปลานะคะ วันนี้ป้าเล็กก็เลยสั่งพิเศษไข่ซะเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่แบบจุกๆนะคะ ก็ชามนี้นะคะสนนราคาที่ หกสิบ บาทค่ะ เยอะมากๆนะคะ ถ้าปกติเขาจะขาย สี่สิบ บาท แต่ป้าเล็กเพิ่มไข่อีก ยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งเขาขายแยกเนาะป้าเล็กก็ซื้อมาใส่เพิ่มเองค่ะ ก็ มากินด้วยกันนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะกระเพาะปลาร้อนๆค่ะ แต่ว่าไม่มีควันแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่ากว่าจะตั้งเสร็จนะคะ เมนูวันนี้กระเพาะปลาแซ่บๆค่ะ เจ้านี้เขาขายมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เข้ามาในหมู่บ้าน นานๆจะเข้ามาทีนึง เข้ามาวันนี้ก็เอาซะหน่อย รสชาติเขาโอเคค่ะ ก็ขายโอเลี้ยงขายกระเพาะปลา ไข่นก อร่อย เบิ้ลสอง ตัวเนี้ย ตัวกระเพาะปลาเขาเนี่ย มันไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เขาทำดีมาก บางเจ้าเราไปกินนะ จะเป็นกลิ่นอับ มันไม่อร่อย แล้วก็หน่อไม้เขาก็ไม่เป็นกลิ่น ก็เลยจะชอบกิน เขาเข้ามาทุกครั้งเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อเนาะ เพราะว่ากระเพาะปลาทำกินเองมันก็ยุ่งยาก ขั้นตอนเยอะ เอ็กเซสซอรี่เยอะ ซื้อเขากินเนี่ยดีแล้วค่ะ สี่สิบบาท ง่าย ไว รสชาติก็อร่อย สี่สิบบาทให้เยอะมาก ที่หกสิบบาทเนี่ย เพราะว่าป้าเล็กซื้อไข่แยกต่างหากอีกยี่สิบบาทไงคะ ไข่นกกระทา จริงๆเขาขายแค่สี่สิบ อยู่บ้านนอกก็ดีอย่างนึง ยังมีแบบว่าของราคา สามสิบสี่สิบบาทให้เรากินอยู่เนาะ ถ้าอยู่ในเมืองก็ลำบากหน่อย ก็หาร้านยากหน่อย อาจจะมีแต่มันก็มีน้อยค่ะ แต่ถ้าอยู่อย่างบ้านเราอย่างเงี้ย มันก็มี มีเยอะ วันนี้มัดผมจุกโชว์ไฮไลท์ มันร้อนมากค่ะ มันมีลมแรงนะ แต่มันร้อนมันบอกไม่ถูก อร่อยมากทุกคน อืม เลอะ คนอยู่เขตสูงเนินเนี่ย คิดว่าน่าจะเคยกินเนาะ กระเพาะปลาเจ้านี้ เพราะเขาขายมานานแล้วค่ะ ไม่หมดนะคะ อิ่ม แล้วเยอะมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำติชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ